สวัสดีครับ วันนี้คนพันกระต่าย พามาเที่ยวชม วัดเก่า วัดพระนอน แห่งเมืองชากังราวครับ เมืองชากังราวหรือเมืองกำแพงเพชร ในปัจจุบัน เมืองเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี เป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญเมืองหนึ่งครับ เมืองหน้าด่านทางด้านใต้ของ เมืองหลวงเก่าคือสุโขทัย ใหญ่มากครับ ที่นี่เป็นเมืองเก่า เก่าแก่โบราณโบราณ นี่วัดลาดนะครับ สร้างได้ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ ศิลาแลงล้วนๆครับ นี่ซุ้มประตูแต่พังไปแล้ว เก่าแก่มากครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ โน่นครับศิลาแลงใหญ่ ดูต้นไม้แต่ละต้นครับเนี่ย ต้นตะแบกต้นมะค่า อย่างใหญ่ ดูต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ บนโบสถ์เนี่ยลองคำนวณอายุดูเฉพาะต้นไม้เนี่ย อายุเท่าไหร่แล้ว แต่เมืองนั้นสร้างก่อนมาอีก อย่างน้อยก็200-300 ปีก่อนต้นไม้เนี่ย จะขึ้นมา ใหญ่มากครับ กุพระเครื่อง เมืองคนแกร่ง ศิลาแลงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เลื่องลือมรดกโลก อย่าให้กำแพงเพชรต้องเป็นแค่เมืองผ่านครับ ใครๆเขาก็ผ่านไป เที่ยวสุโขทัยแต่จริงๆแล้วกำแพงเพชรบ้านเราก็มีดีพอๆกับสุโขทัยครับไม่แพ้กัน แต่ขาดอีกอย่างหนึ่งคือกำแพงเพชรบ้านเราไม่ค่อยได้บูรณะสักเท่าไหร่ ก็เลย ไม่ค่อยจะครบถ้วน เหมือนสุโขทัยครับ ดูครับศิลาแลงใหญ่ ดูข้างบนนู่น เขาเอาศิลามาทำเสา ส่วนด้านบนนี้ก็น่าจะเป็นไม้ เพราะดูจากข้างบนนู่น ข้างบนโน้นเขาเจาะรู ศิลาแรงเขาเจาะรูไว้ ก็คาดว่า เจาะรูไว้เพื่อ เอาไม้ต้นใหญ่ๆเขาใส่เข้าไป เพื่อเป็นโครงหลังคานั่นเอง นี่คือวัดพระนอนครับ แต่พระนอน ไม่มีละ พังไปหมดละ ตามกาลเวลา นี่คือแท่นพระนอน พังไปตามกาลเวลาแล้ว เมืองหน้าด่านที่สำคัญของสุโขทัย ใหญ่โตมโหฬารครับ กำแพงเพชร ชากังราว คือเมือง ชื่อของเมืองก่อนนั้น แต่มาภายหลังก็ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นกำแพงเพชร เพราะเนื่องว่า เป็นเมืองที่ แกร่งที่สุด พม่ามาบุกตี บุกยึด ยากที่สุด นี่ครับรูที่เขาเจาะไว้ สำหรับใส่โครงหลังคา กว่าจะตีเมืองแตกได้ใช้เวลาหลายเดือนหลายปี ต้องใช้กลยุทธ์มากมายหลายอย่าง กว่าจะเอาชนะเมืองกำแพงเพชรได้ เมืองกำแพงเพชรหรือชากังราว เพราะความแข็งแกร่ง ของประชาชน ของผู้นำ ความสามัคคี รักใคร่กลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว กำแพงเพชรถึงได้ชื่อว่ากำแพงเพชร เพราะเป็นเมืองคนแกร่ง บุกยึดและตีได้ยากที่สุด นี่ครับใหญ่มากครับศิลาแรงใหญ่ เขาคำนวณดูแล้วน้ำหนักมากกว่า 20,000 กิโล ผมว่าน่าจะเกินนะครับ ศิลาแรง แค่กับมือเดียวก็กิโลหนึ่งครับนะ นี่เท่าไหร่ครับ ดูครับ คนโบราณต้องมีแต่มือเปล่า เขาทำกันได้ยังไง ใหญ่ขนาดนี้ ก็เพราะความรักความสามัคคีความเชื่อมั่นในพุทธศาสนา จึงทำได้ นี่ก็เจดีย์ครับ ทำได้เพราะความเชื่อมั่นนั่นแหละ ก็อยากให้พี่น้องเยาวชนรุ่นหลัง รักและสามัคคีกันไว้ครับ เพื่อบ้านเมือง เพื่อสิ่งที่ดีกว่าในอนาคต ของเก่าๆแล้วต้องบางสิ่งบางอย่างก็ต้องเก็บรักษาไว้ครับ แต่บางสิ่งบางอย่าง ถ้าอะไรที่มันชำรุดทรุดโทรมหรืออะไรที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็ต้องปรับปรุงดูแลทำความสะอาดให้มันดีขึ้น เพื่อจะได้อยู่คู่กับสังคมยุคใหม่ ของเก่าของใหม่ ต้องอยู่ด้วยกันได้ครับ จริงๆวัดมีเยอะครับ แต่วันนี้ให้ดูกันวัดเดียวก่อน สวัสดีครับ คนพรานกระต่ายครับ